กูคือมึนแท้วะ กูคือยากแท้วะ กูคือมึนแท้ กูคือยากแท้ กูคือมึนแท้ เกิดมากูคือดื้อแท้วะ โอ้ย ศูนย์ อิหยังวะ หมัดบ่ขึ้น แป๊บนึงหมัด คันหมัด เกาหมัดก่อน นี่ลงซอกตีนกันแล้วนี่ หายากปานนี้ ยังมาซอยกูออกอีก นี่ลงซอกตีนละ เอ๊ะ เอ๊ะ คือว่ากินยาอยู่มาได้จังไดวะ เช็คใหม่กัน ตายไป มันสิแหนเบิดลงนี่นะ เรียบร้อย สะอาด มึงเลียตีนได้คือกูบ่ นี่ อิหยัง แหนก่อน นี่ สู้กูติ มึงสู้กูติ ตัวส่ำหมัดนี่ มึงสู้กูติ หึ สู้กูติ หึ นี่ แหน นี่ เอ๊ะ ยังเหลืออีก หึ ยังมีหมู่อีกบ่ หึ หึ คือยากซะ เดี๋ยวเขาไปซอกซ่อนตีนกูอีกบัดนี้ กูสิสูนแล้วเด้บัดนี้ มึงออกมันแหม่ ยังบ่มาซอยกูอีก เดี๋ยวกูสู้ได้ ส่ำหมัด มาอีก แซ่บกว่าข้าวกับส้นตีนกูนี่ละวะ เอ๊ะ อ่ะ ว้าย กูสูน แบ่ง ยังบ่มาซอยกูอีก กูสิแหนตีนกูเลย กูสูน เก่งกว่ากูเลย ฮะ บักหมัด ข้าส้นตีนกูแล้วบัดนี้ ยังบ่ออกเว้ย มันบ่ตายเด้นี่ มาเดี๋ยวพ่อช่วยมา เอาช่วยมา เดี๋ยวพ่อออกให้ มองนั่นละ มองนั่นละ มึง โอ้ย มันต้องกูเองนี่ หวานแต่ว่า ไปเหยียบหยังมาวะมื้อนี้ หมัดมันบ่ออกเด้อเดี๋ยวนี้ ไปใช่วะ ตายแล้วมั้ง สิคันๆ มันตายแล้วล่ะ กูรอบ่แบ่ง ไอ้คัน เฮ็ดจั่งใดก็บ่คือ เฮ้ย กูเซ็งแท้วะ หาหม่องนอนดีๆ กันดอก มื้อนี้นอนนำมันดีกว่า เอ้า แหม ทางนี้ละวะ หม่องไหน หม่องนี้ละได้การหาเมฟกูมาดิ ปั๊บ หาหมัดต่อบัดนี้ ทำความสะอาดธรรมดาล่ะ รูปหล่อพอรวยเนาะ แล้วก็ใหญ่นำ ต้องดูแลเจ้าของช่วงนี้ เพื่อหมาน ท่านได้เฮ็ดหมันเด้อ ผู้ใดอยากหมานก็ทักแชทมา ตีนยังหอมขนาดนี้ อันนั้นสิหอมขนาดใดวะ อื้อหือ เจ้า เจ้า ข้าวจ้าว ขอดูไข่หำหน่อย ขอดูไข่หำหน่อยแป๊บนึง ขอดูไข่หำ สิมาเบิ่งอีหยัง มึงคือมาเบิ่งของมึงพุ้น นี่ โอ้ ป้าดโธ่ ไงบ่ล่ะ เป็นไงล่ะ กูบอกแล้ว ของมันดี พ่อให้มาหลาย ป้าดโธ่ กูว่าแม่นในมังคุด มังคุดยักษ์ตัวนี้ ป้าดโธ่ เป็นไดแบงค์นี่ มึงเบิ่ง นี่ กูทำความสะอาดโชว์ดิ นี่ นี่ แม่เป้งนี่ ไข่ของกูนี่บ่ธรรมดา นี่ สองหน่วย ดูแลมาดี ทำความสะอาดดี หอมหวาน ผู้ใดก็ติดใจว่ามันหวานเย็นหมดแล้วนี่ ก็เป็นแช่แข็งนี่ บ่ซั่นกูสิเคี้ยวบ่เนาะ สาวสิติดกูหลายบ่ โอ้ย กูนั่งมาดปานพญา แล้วมึงยังมาว่ากูปึกอีก นี่ เป็นไงพี่น้อง ข่อยว่าข่อยหล่อปะ นี่เป็นไงความมาดข่อยเป็นไง คมกว่าเก่า เซาปึกแล้ว นี่ มุมซ้ายก็หล่อ มุมขวาก็หล่อ ทางข้างแฮงหล่อคัก เบิ่งโลด เฮ้ย บ่อยากบอกเป็นไดดอก เติบหนึ่งข่อยนะ พันนี่ บ่ธรรมดา เบิ่งความมาดกันโลด รู้จักว่าไทยไซบีเรียน อีสาน กูหล่อบ่แบงค์ ก็หล่อเติบหนึ่งอยู่ลูก ไง เบิดประเทศไทยกูว่ากูคักอยู่ได้ล่ะ มึงสายตากูโลด บ่น่า นี่ ผู้ใดก็ว่ากูหล่อ ค้างไว้โดนโลดกูแฮงมาด มึงค้างมึงแฮงถ่ายกูแฮงมาด นี่ เป็นไงล่ะ นี่ กูหล่อบ่แบงค์ นี่ มาอีก เอามาใกล้อีก ใกล้อีกนิดนึง ใกล้อีก พอ พอ นี่แหละความหล่อ เบิ่งไว้ เติบหนึ่ง นี่ คันว่าคันกูเป็นคนนี่ กูก็คักกว่าณเดชน์อยู่เด้ล่ะ เป็นไงล่ะ หล่อบ่ พอแล้ว